สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันนะคะว่ากล่องโฟมใส่อาหารเนี่ยเป็นอันตรายต่อร่างกายของผู้บริโภคจริงหรือไม่ และอันตรายมากน้อยสักแค่ไหน ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนนะคะว่ากล่องโฟมเนี้ยก็เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าพอลิสไตรีนทำมาจากตัวเริ่มต้นเราเรียกว่าสไตรีน สไตรีนเนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆมาร้อยเรียงกันเป็นพันเป็นหมื่นตัวอยู่ในเป็นสายโซ่ยาวๆ แล้วเราก็ได้เป็นเม็ดพลาสติกออกมา เขาก็เอาไปเติมอากาศก็ได้มาเป็นโฟม เราก็เอากล่องโฟมเนี้ยมาใส่อาหารนะคะ ทีนี้ก็จะมีสไตรีนตัวเล็กๆบางตัวเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายโซ่ก็จะหลุดออกมา เมื่อหลุดออกมาเขาก็ไปอยู่ในอาหาร ถามว่าเวลาเรารับประทานอาหารที่อยู่ในกล่องโฟมเนี่ยได้สไตรีนไหม ได้เท่าไหร่เอ่ย เราก็ต้องมาดูอีกว่าเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ที่จะทำให้เกิดอันตราย ถ้าเราได้รับสไตรีนมากๆเป็นอันตรายไหมเป็น หน่วยงานมะเร็งขององค์การอนามัยโลกบอกว่า ถ้าผู้บริโภคหนักสัก 60 กิโลกรัมนะคะ และได้รับสไตรีนทุกวันเลยวันละประมาณ 0.4 มิลลิกรัม ทุกวันเลยนะคะ ก็จะทำให้เกิดมะเร็งได้ ทีนี้อาหาร 1 กล่องหนักประมาณสัก 400 กรัม จะมีสไตรีนอยู่ประมาณ 0.004 มิลลิกรัม แสดงว่าเราจะต้องรับประทานอาหารเนี่ยถึง 100 กล่องต่อวันนะคะ เราถึงจะได้รับสไตรีนในระดับที่เป็นอันตรายตามที่องค์การอนามัยโลกได้เตือนเราเข้าไว้ แต่ว่าในความเป็นจริงคงเป็นไปไม่ได้ ทีนี้ทำไมเราถึงยังต้องกลัวสไตรีนกันต่อไปอีก ก็เพราะว่าสไตรีนเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยไม่ได้มากับกล่องโฟมอย่างเดียว เขามาจากอากาศที่เราสูดดมหายใจกันนะคะ อากาศนี้เนี่ยมีการปนเปื้อนของสไตรีนนะคะ อย่างเช่นในท้องถนนที่รถติด หรือแม้กระทั่งเราไปยืนใกล้ๆเครื่องถ่ายเอกสารก็จะมีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น อันนี้แหละที่เป็นแหล่งใหญ่ที่จะทำให้เราได้รับสไตรีนเข้าสู่ร่างกาย เราจะตัดสินใจกันยังไงว่าเราจะใช้กล่องโฟมกันต่อไปไหม อย่าประมาทนะคะ ช่องทางใดที่ทำให้สไตรีนเข้าสู่ร่างกายของเราได้ ไม่ว่าจากการหายใจ หรือจากกล่องโฟมใส่อาหาร เราพยายามไปลดช่องทางนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ลดการใช้กล่องโฟม สไตรีนในอากาศก็จะมีน้อยลง เราลดการใช้กล่องโฟมใส่อาหาร เราก็มีโอกาสได้รับสไตรีนเข้าสู่ร่างกายเราน้อยลง อันนี้เราก็จะปลอดภัยกว่านะคะ